พลพรรคนักปรุง
เพจ Tasty นะครับเป็นเพจทำอาหารของต่างประเทศนะครับเรามักจะเห็นอยู่เขาชอบทำอาหารที่เป็นแบบมีไข่เยิ้มๆไข่ไม่สุกนะครับเห็นตอนที่เขาผ่าไข่หรือว่าเอาขนมปังไปจิ้มไข่แดงนะครับแล้วมันเป็นแบบเยิ้มๆครับมันทำให้ดูน่ากินมากๆนี่ก็เลยเอาตัว dip นะครับมาผสมผสานกันเป็นทูน่าผัดกับตัวชีสนะครับให้มีความเยิ้มๆอยู่แล้วก็ top ด้วยไข่แดงตามสไตล์ Tasty ครับ ขั้นตอนแรกเลยครับเราจะมาผัดหอมใหญ่กันก่อนนะครับเนยนะครับใส่ลงไปก่อนเลยให้ละลายดี เอาละเนยละลายเสร็จแล้วนะครับร้อนดีแล้วเราก็จะใส่ หอมใหญ่ลงไปผัดนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ เกลือจะรีบใส่เกลือเพราะว่ามันจะช่วยไล่น้ำออกนะครับทำให้หอมใหญ่เรา สุกเร็วขึ้น ตัวหอมใหญ่ไม่ต้องให้สุกมากนะครับเพราะว่าผมอยากได้ texture ที่แบบยังกัดได้อยู่นะครับ ให้แค่ขอบเริ่ม ใสๆนะครับเราก็จะใส่ปลาทูน่าลงไปเลยหนึ่งกระป๋องนะครับวันนี้ผมใช้เป็นทูน่าในน้ำแร่เพราะว่า เราใช้เนยเยอะนะครับถ้าใช้ปลาทูน่าในน้ำมันอีกมันจะยิ่งมันเข้าไปใหญ่บี้เลยนะครับไม่ให้ปลาทูน่าเป็นก้อนๆนะครับ ครับแล้วก็เราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันนะครับเมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วต่อไปเป็นคิวของพริกไทย น้ำตาลทรายนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้ตัวนี้ครับตัวช่วยพิเศษ McCormick Italian Blend Grinder นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับสามตัวผสมด้วยกันจะมีโหระพานะครับหรือว่า Italian basil มีโรสแมรี่แล้วก็ออริกาโนนะครับ ขวดเดียวนะครับได้ถึงสามอย่างไม่จำเป็นต้องซื้อแยกก็ได้นะครับ นี่เสร็จแล้วผมก็จะปิดไฟเลยแล้วก็จะใส่ชีสลงไปนะครับอันนี้ก็จะใช้เป็นชีสแผ่นเหมือนที่เขาทำพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกแซนด์วิชนะครับ ครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเราต้องการแค่ให้ชีสมันละลายนิดหน่อยนะครับเยิ้มๆเอาละครับตอนนี้ละลายดีแล้วนะครับเราก็ปิดไฟเลย แล้วก็ใส่ในถ้วยที่เราจะจัดเสิร์ฟนะครับนี่ แยกไข่ขาวนะครับใช้แต่ไข่แดง เราก็จะขูด ชีสพาเมซานนะครับ เราจะเอาน้ำมันมะกอกนี่นะครับหยอดไปเล็กน้อยนะครับ สักนิดนึงให้มันมีกลิ่นนะครับ แล้วก็นำเข้าไปอบพร้อมๆกันนะครับ เราก็จะอบให้ตัวพาเมซานชีสครับละลายแล้วก็เกิดสีขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เวลาทานก็แค่เอาขนมปังนะครับจุ่มลงไปนะครับ คนตรงไข่แดงให้แตกออกมานะครับแล้วก็ตักตัวทูน่าชีสขึ้นมากินครับ